อยากตัดเสียงออกจากวีดีโอ เอาเสียงคนพูดออกจากคลิป อยากรู้วิธีการบ้านๆแต่ใช้ได้ผลดีไหมคะ และที่สำคัญนะคะ พี่เมลีจะพาทำด้วยแอปพลิเคชันตัดต่อวิดีโอในมือถือที่เราสามารถดาวน์โหลดมาใช้ฟรีส่งออกไม่ติดลายน้ำใช้ได้ทั้งมือถือระบบ Android นะคะ ก็คือพวก Samsung อะไรใดๆเหล่านี้กับ iOS ซึ่งหลายๆคนมักจะ search หาติดปัญหาเหล่านี้นะคะ ตัวนี้สามารถใช้ฟรีได้ทั้งมือถือสองตระกูลเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยดีกว่าจ้า วิธีการแยกเสียงนะคะ ก็ง่ายๆเลย ขั้นแรกเพื่อนๆต้องคิดก่อนว่าอยากที่จะแยกตลอดทั้งคลิปเลย หรือว่าแค่บางส่วนนะคะ ถ้าแค่บางส่วนเราก็ต้องไปตัดคลิปในส่วนนั้นก่อนเนาะะอย่างเช่น พี่เมลีจะเอาไว้แค่ส่วนนี้นะคะ ตรงนี้นะอยากที่จะเอาเสียงออก ก็มากดแบ่งก่อนนะคะ แยกก่อน เดี๋ยวเราไปลองฟังดูนะคะ
ปรับ speed แล้วก็ slow motion ในคลิปวีดีโอ
วิธีการนะคะก็ให้เพื่อนๆกดจิ้มจนคลิปนั้นมันขึ้นสีเขียวนะคะ แล้วเลื่อนแถบเครื่องมือมาค่ะ นี่จะเห็นว่ามันมีตัวแยกเสียงออกนะคะ แต่ว่ายังไงคะ มันล็อกกุญแจ <laughs> หมายความว่ายังไงเอ่ย คนที่ซื้อ VLLO นะคะ แบบตัวพรีเมียมหรือว่าเสียตังค์จะเป็นรายเดือนรายวันหรือว่าตลอดชีวิต นะคะ ก็จะสามารถใช้ตัวนี้ได้ค่ะวิธีการก็คือกดจิ้มเข้าไป แล้วกดแยกเสียง เนี่ยค่ะเราจะเห็นว่ามันมีเสียงแยกออกมา แต่ว่าพอเราใช้ตัวฟรีเนี่ยเขาก็จะบอกว่าอยากลบพรีเมียมไหมล่ะ พอเรากดเข้าไปเขาก็จะให้เราเสียตังค์เนาะ คลิปกับเสียงมันก็จะแยกออกมานะคะ ซึ่งโอ๊ยฉันไม่ได้อยากได้แบบนี้ ฉันยังอยากใช้ฟรีอยู่ เราไปดูเทคนิคบ้านๆที่พี่เมลิใช้นะคะ เพราะว่าเราปลายทางเราเราอยากได้รูปนั้นๆ คลิปนั้นๆอยู่แต่เอาเสียงออกก็ไม่เป็นไรค่ะ กดจิ้มที่คลิปจนมันขึ้นสีเขียว เพื่อนๆก็สามารถเนี้ยค่ะ กดให้ไม่มีเสียงได้นะคะ พอไม่มีเสียงเนี่ย ไอ้ตรงนี้มันขึ้นสีเขียวๆเนาะลองสังเกตดูที่ลำโพงก็มีสัญลักษณ์กากบาทเหมือนกัน ลองไปฟังดูนะคะ
คลิปนี้มีคำตอบ
ส่วนตรงไหนที่เราไม่ได้ปิดให้เสียงเป็นศูนย์หรือว่าไม่มีเสียงนั้นอะเสียงมันก็จะยังคงอยู่นะคะเออแบบนี้ เป็นไงคะก็ได้เหมือนกันเนาะบ้านๆไม่เสียตังค์แต่มันก็ได้ผลลัพธ์เหมือนกันเลย แล้วถ้าสมมุติว่าทำผิดแล้วเราอยากให้เสียงกลับมาคืนล่ะทำยังไงก็วิธีการแบบเดียวกันค่ะกดจิ้มเข้าไปจนมันขึ้นสีเขียวนะคะจากไม่มีเสียงก็ไปเปิดให้มันมีเสียงซะปึ๊บแค่นี้เองค่ะลองฟังดู
ปรับ speed แล้วก็ slow
อ่ามีเสียงแล้วนะคะหรือเสียงมันดังไปฉันอยากให้เสียงเบาร่อมแรมร่อมแรม <laughs> นะคะก็กดจิ้มจนคลิปขึ้นสีเขียวใช่ไหมคะแถบเครื่องมือขึ้นมาตรงนี้ฉันก็เอาเสียงเบาๆนะคะ
ในคลิป
เสียงเลื่อนมาเบาๆนะคะ ถ้าศูนย์ก็คือไม่มีเสียงเลยเนาะเบาๆประมาณนี้ อ่า ก็มีเสียงนะคะแต่เบาลงเออเนี่ยเป็นเทคนิคบ้านๆแรกนะคะที่เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้นะจ๊ะ เวลาที่เราไปถ่ายข้างนอกนะคะ หรือเราไปอัดคลิปมาบังเอิญอีบทสัมภาษณ์บทพูดในนั้นเนี่ยมันมีคำหยาบคายแล้วเราต้องการดูดเสียงตรงนั้นออกแล้วเราก็ใส่เสียงตืดเข้าไปหรือเสียงอื่นๆทับเข้าไปก็ใช้วิธีการนี้เนาะก็คือแค่ตัดคลิปในส่วนที่มีเสียงไม่โอเคออกนะคะด้วย การแยกคลิปในส่วนนั้นแล้วก็กดไม่ให้มีเสียงสามารถไปกดพากย์เสียงตรงนี้ได้นะคะหรือกดใส่เสียงเอฟเฟกต์ใส่เสียงพื้นหลังได้เนาะอย่างเช่นแบบตัดออกตืดอย่างเงี้ยนะคะก็ไปเลือกตรงนี้เพิ่มเพิ่มเสียงได้เลย พี่เมลีไม่ตอบโจทย์นะคะคือหนูว่าอยากได้เสียงไงหนูไม่ได้อยากได้คลิปอะค่ะ ไม่เป็นไรนะคะพี่เมลีมีเทคนิคบ้านๆแบบที่สองแต่ปลายทางผลลัพธ์ไม่ต่างกันเลยสำหรับการเอาเสียงไว้แต่ใส่รูปอื่นเข้าไปหรือใส่คลิปอื่นลงไปในนั้นแทนวิธีการบ้านๆที่พี่เมลิจัดให้เป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยจ้า วิธีการนี้นะคะมันจะใช้ได้ในกรณีที่สำหรับตัวฟรีนะคะมันจะใช้ได้จำกัดตรงที่ว่า ไอตัวที่เราอยากคงไว้หรือเสียงที่เราอยากคงไว้เนี่ยยังคงอยู่แต่สิ่งที่เอาไปแทนวิดีโออะค่ะมันจะ ทำได้เฉพาะรูปภาพนะคะหรือว่าเป็นฉากเปล่าแต่ว่าถ้าเอาเป็นตัววิดีโออื่นไปแทนเลยเนี่ยมันจะต้องเสียเงินอะคือสมมุติว่าเราอยากได้เสียงท่อนนี้ไว้ใช่ไหมคะแล้วเราเนี่ยอยากที่จะเปลี่ยนเป็นรูปอื่นนะคะเราก็ไปกดตรงนี้นะคะแยกไว้ปุ๊บสมมุติว่าเราอยากได้เสียงท่อนนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าเรามีรูปอื่นที่มันเหมาะสมกว่า เราก็ไปตรง พี ไอ พี นะคะนี่ Picture in Picture นะแล้วเราก็ไปเลือกนะคะเป็นรูปภาพนะคะหรือว่าเป็นไฟล์กิฟต์แทนซึ่งถ้าเป็นตัวเสียเงินเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าไม่จำเป็นต้องแยกเสียงสามารถเอาคลิปอื่นเข้าไปแทนได้เลยโดยที่เรามาเลือกเป็นวิดีโอเดี๋ยวพี่เมลีจะทำให้ดูนะคะแต่บอกไว้ก่อนว่าตัวฟรีทำได้แค่รูปภาพ กดเพิ่มเป็นรูปภาพเข้าไปอย่างเช่นสมมุติว่าพี่เมลีขอเลือกเป็นรูปนี้แล้วกันนะคะเป็น รูปลูกอีกคนนึงนะคะน้องมาดานะคะเป็นฝาแฝดค่ะ สมมุติว่าแบบ นี้นะเอาน้องเต็มๆแทนหน้าเลย แทนหน้าฉัน <laughs> นะคะประมาณนี้ประมาณนี้นะคะอยากให้มันแทนยาวถึงตรงไหนก็ลากไปเลยซึ่งตรงเนี้ยพี่เมลีเห็นเพื่อนๆบางคนเนี่ยเขามีไอเดียก็คือแบบฉันไม่อยากเอาหน้าออกกล้องใช่ไหมเราก็ทำคลิปแบบอาจารย์ยอดนะคะอัดเสียงมาแล้วเราก็เอาปก YouTube ใส่ยาวๆเลยนะคะเป็นบรรยายแบบนั้นก็ได้เนาะเอาไปลงทั้งพอดแคสต์ทั้ง YouTube เออ ลองดูนะคะว่าเสียงยังอยู่แต่ว่าหน้าเปลี่ยนไปแล้วนะจ๊ะ
คลิปนี้มีคำตอบ พี่เมลีจะมาสอนการใช้แอปตัดต่อวีดีโอด้วยมือถือ
นะคะแต่ว่าทีเนี้ยถ้าเป็นรูป เพื่อนๆก็สามารถเอารูปที่มันเหมาะสมนะคะเข้ามาแทนได้อยากจะแทรกกี่รูประหว่างเสียงตรงนี้ก็แบบเดิมเลย พี ไอ พี อ่ะอยากเลือกรูปอื่นเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมก็เพิ่มไปได้ค่ะ อ่ะก็เพิ่มไปเพิ่มไปอยากเปลี่ยนรูปเปลี่ยนอะไรไปนะคะสมมุติว่าเราบอกว่าเฮ้ยเราพาไปดูโรงงานตรงนู้นตรงนี้อ่ะเราก็ใส่ไปเปลี่ยนไปนะคะปึ๊บ
จะมาสอนการใช้แอปตัด
นะคะรูปก็ยังสามารถใส่แอนิเมชันเคลื่อนไหวได้ด้วยนะคะอย่างเงี้ยเออมันก็ดูเป็นแบบ
จะมาสอน
อีกแบบหนึ่งนะคะ
คลิปนี้มีคำตอบพี่เมลีจะมาสอนการ
อ่านะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากใส่เป็นรูปล่ะฉันเอาคลิปอื่นใส่เข้าไปแทนแต่อยากได้เสียงตรงนี้ทำได้ไหมทำได้นะคะ <laughs> แต่จะต้องเสียตังค์เดี๋ยวพี่เมลีทำให้ดูเลยนะคะ ก็ไปกดบวกเป็นวิดีโอนะคะเดี๋ยวลองเอาเป็นวิดีโอตัว ตัวนี้แล้วกัน นะคะปึ๊บ วิดีโอก็มาค่ะแต่ว่าพอเราเอาเป็นวิดีโอใช่ไหมคะไอคลิปที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันมีเสียงเราก็ต้องไปปิดเสียงอีตัวนั้นก่อนถูกต้องไหมวิธีการเทคนิคแรกบ้านๆนะปิดเสียงอีคลิปตรงนี้สา ไปดูเลย
นะคะซึ่งเป็นตัวแอปฟรีส่งวิดีโอออกไปไม่ติดลายน้ำแอป
อ่า เห็นไหมคะมันเป็นเสียงอันคลิปก่อนหน้าแต่ใช้คลิปอีกรูปหนึ่งซึ่งจริงๆเนี่ยอีคลิปที่เราเอาใส่เข้าไปเนี่ยโดยปกติแล้วพี่เมลีก็จะเห็นเขาไป search นะคะอาจจะเป็นแหล่งเช่นเป็นแบบแหล่งคลิปแจกฟรีนะคะเขาเรียกว่าเป็น footage เอามาประกอบคลิประหว่างการพูดนะคะหรือเป็นบทบรรยายที่เราไปเก็บภาพบรรยากาศเหล่านั้นเอามาใส่ก็ได้นะคะเดี๋ยวพี่เมลีจะใส่ ตัวอย่างเว็บให้ดูนะคะว่าเราจะสามารถไปดาวน์โหลดคลิปฟรีพวกนี้จากที่ไหนได้บ้างนะคะก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันหรือเราจะเอาคลิปที่เราถ่ายอื่นๆเนี่ยใส่เข้าไปแต่อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าจะใส่เป็นคลิปเลยเนี่ยอยากเอาเสียงคงไว้ก็เนี่ยค่ะเสียสตังค์นะจ๊ะ ซึ่งก่อนที่เราส่งออกมันก็จะให้เราเสียตังค์ดังนั้นนะคะถ้าเพื่อนๆอยากได้เสียงเนาะสำหรับตัวฟรีก็ให้เปลี่ยนเป็นใช้รูปแทนไปก่อนเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยแอปเขาจะหาตังค์จากไหนล่ะ <laughs> ไอตัวที่เราอยากได้เขาก็อาจจะต้องยอมให้เราแลกกับเสียตังค์บ้างเล็กๆน้อยๆนะคะทีนี้เสียตังค์กี่บาทลองไปดูกันซิ เนี่ยค่ะถ้าเราจะซื้อพรีเมียมจริงๆปึ๊บนี่นะคะก็มีรายสัปดาห์หกสิบเก้าบาทนะคะรายเดือนหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ารายปีประมาณเกือบสี่ร้อยแล้วก็ตลอดชีพ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ซึ่งเอาจริงอ่ะพี่เมริยาตัดสินใจซื้อแล้วแต่ทำคลิปสอนก่อนสำหรับคนที่อยากเป็นสายฟรีเนาะอยากรู้ว่าตัวฟรีทำแบบไหนใช้อะไรได้บ้างก็เลยยังไม่ซื้อนะจ๊ะ จะเป็นตัวอย่างแหล่งโหลดวิดีโอฟรีนะคะ หรือว่าบางคนเขาก็จะเรียกว่า footage ซึ่งมันมีหลายเว็บไซต์มาก พี่มะลิยกตัวอย่างมาสักห้าเว็บไซต์แล้วกัน อันแรกนะคะก็คือ Pixabay อย่างเพื่อนๆอยากได้วิดีโอเอามาประกอบฟรีใช่ไหมคะ แต่มีเสียงของเราอยู่ในคลิปแล้ว ก็มาตรง Pixabay นะคะ แล้วก็มาเลือกเป็นวิดีโอเนี่ยค่ะ มันจะมีหลายแบบให้เราเลือกเลย เราสามารถไป search เป็นคำค้นได้นะคะ ถ้าอันไหนที่มี ลายน้ำก็คือต้องเสียตังค์ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็ดาวน์โหลดไว้ฟรี อย่างเช่นอันนี้นะ จะเอาเป็นแมงกะพรุนใต้น้ำนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเลือกคลิปที่ต้องการดูความยาวคลิปดาวน์โหลดฟรีตรงนี้ได้เลย ซึ่งอันเนี้ยเขาเขียนว่าเฮ้ยใช้สำหรับเชิงพาณิชย์ได้ฟรีนะคะ ไม่มีลักษณะที่ต้องการ เออ ก็แค่กดดาวน์โหลดตรงนี้นะคะได้เลย หรือ ถ้า Pixabay ไม่พอนะคะ มีอันอื่นอีกอย่างเช่น Pexels นะคะ ก็หลักการคล้ายๆกัน หน้าแรกมันจะรวมหมดเลย แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้วิดีโอเพื่อนๆก็มาเลือกเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ยังมีอีก Vidplay นะคะ Vidplay เนาะ อย่าง อย่างถ้าสมมติอันไหนที่มันติดสัญลักษณ์แบบเนี้ย เพื่อนๆก็ไม่ต้องเอา หรือถ้าเอาก็ต้องจ่ายเงินเขา แต่ถ้าอยากได้ตัวฟรี ต้องเลือกที่ไม่มีสัญลักษณ์ลายน้ำติดนะคะ มีอีกนะคะ Light of Vid เอ๊ย ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ยังมีอีกเยอะเลยนะคะ วิดีโอโวไหม ไม่รู้ว่าเขาอ่านว่าอะไรน่าจะใช่ วิดีโอโวนะคะ เนี่ยก็จะเป็นแบบพวกสต็อกวิดีโออย่างเช่นฝนตก เฮ้ย โอเคไหมล่ะ ก็อยากดาวน์โหลดอะไรก็สามารถดาวน์โหลดมาใช้ไว้ได้เลยนะคะ ซึ่งโดยปกติคลิปเหล่านี้มันจะไม่มีเสียงนะคะ เราสามารถเอาเสียงบรรยายของเราแล้วก็ใส่คลิปพวกนี้ประกอบไปได้เลย นอกจากนี้เฮ้ยมันไม่ได้แค่วิดีโอนะจ๊ะ มันยังสามารถเอาเป็นรูปภาพได้ด้วย เพื่อนๆก็สามารถเอาไปเป็นรูปประยุกต์กับเสียงของเราก็ได้เหมือนกันนะคะ
พี่เมลีสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ การที่เราจะแยกเสียงออกจากวิดีโออ่ะจริงๆแล้วอ่ะ ในตัวแอปสามารถทำได้แต่จะต้องเสียเงิน แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเสียเงินเนี่ย เพื่อนๆก็แค่คิดถึงปลายทางที่เราต้องการนะคะว่า หนึ่ง เราอยากให้คลิปคงอยู่แต่เสียงออก เราก็ใช้เทคนิคการปิดเสียงในคลิปแทนนะคะ หรืออันที่สอง เราอยากเอาเสียงไว้ แต่เราอยากเอารูปอื่นเอาคลิปอื่นประกอบ ก็คือถ้าตัวฟรีเอารูปแทนได้เลย แต่ถ้าอยากเอาเป็นคลิปอื่นนะคะ เพื่อนๆก็จะต้องเสียเงินซื้อในแอป ซึ่งไอตัวคลิปที่เราจะเอามาแทนก็ถ้ามีเสียงให้เราปิดเสียงนั้นไว้ด้วย แต่ถ้าไม่มีเสียงก็ไม่เป็นไรค่ะ โอเคไหมคะ เทคนิคบ้านๆ หรือไม่งั้นใครอยากสบายใจซื้อแอปไปเลยจ้ะ ฉันทดลองแล้วมันโอเคนะคะ ถ้ามันใช้งานง่ายใช้งานสะดวกก็อย่างที่พี่เมรีบอกไปราคาตามนั้นเลยจ้ะ ลองดูนะคะว่าเราถูกจริตกับแบบไหนสำหรับใครที่กำลังเรียนรู้เรื่องการตัดต่อวิดีโอง่ายๆนะคะ ด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวก็ติดตามพี่เมรีไว้นะคะ พี่เมรีจะเอาเทคนิคดีๆมาแบ่งปัน ถ้าชอบกดใช่ ถ้าไลค์กดแชร์ หรือมีเรื่องไหนที่อยากรู้เพิ่มเติมเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า